ห้วงจิตใต้สำนึกอย่างค่อย เจ้าเป็นใครบอกมา ข้าคือเทพอีกาทมิฬ หนึ่งในเทพอีกตน มีเพียงเขตแดนเปิดสวรรค์ชนชั้นสูงเท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติดำรงตำแหน่งเทพ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเทพอีกาทมิฬยังคงแข็งแกร่งแม้ว่าจะตายไปนับหมื่นปี ข้าต้องมาติดอยู่ที่นี่ก็เพราะเจ้าบ้านั่นใช้เคล็ดวิชาโลหิตกักขังไว้ แต่ตัวเองดันตายไร้ดินฝังกลบ เหลือเพียงข้าที่ยังรอด มรดกโลหิตของเจ้าบ้านั่น ข้าเข้าใจถึงมันอย่างถ่องแท้ เจ้าได้ไปก็เปล่าประโยชน์ ยอมมอบร่างของเจ้ามาให้กับข้าดีๆเสียเถอะ ปราณจิตสัมผัสล่องหนงั้นหรือ เขาหายไปไหนกัน ไม่ต้องห่วง หลังจากที่ข้าได้รับร่างของเจ้า ข้าจะเก็บรักษามันเป็นอย่างดี ดอกบัวผลิบาน เป็นไปได้ยังไง เขตแดนจักรพรรดิเทวะอย่างเจ้า สามารถต้านทานพลังของข้าได้อย่างไร ดอกบัวเกลี้ยว เจ้านี่ดื้อด้านนักนะ เจ้าคิดว่าข้าผู้นี้เป็นใคร ดอกบัวผลิบาน เจ้าเด็กบ้า เจ้าใช้เป็นแค่สองอย่างนี้หรือไง ก็ถ้ามันได้ผลข้าจะใช้สิ่งอื่นไปทำไม เจ้าหนูปราณจิตสัมผัสที่เจ้าใช้นั้นกินพลังไม่น้อย เมื่อปราณจิตสัมผัสของเจ้าเหือดแห้ง เจ้าก็ไม่สามารถต่อต้านข้าได้อีกต่อไป เหือดแห้งงั้นหรือ ผู้อาวุโส ลองมองดูรอบๆห้วงจิตใต้สำนึกของข้าดูก่อนสิว่าชาติไหนมันถึงจะเหือดแห้ง หมายความว่าอย่างไร ห้วงจิตใต้สำนึกของเขาไม่มีวันเหือดแห้ง เป็นไปไม่ได้ เขตแดนจักรพรรดิเทวะสามารถมีห้วงจิตใต้สำนึกที่กว้างใหญ่ไพศาลเช่นนี้ได้อย่างไร ผู้อาวุโสข้าถามจริงๆนะ เจ้าไม่รู้จักสิ่งนี้จริงๆหรอ ดอกบัวดวงจิตเทพสวรรค์ ดอกบัวดวงจิตเทพสวรรค์เป็นสมบัติที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณด้วยภูมิหลังนี้ ข้าไม่สามารถทำลายห้วงจิตใต้สำนึกของเขาได้ไม่พอ เขาสามารถใช้ปราณจิตสัมผัสได้อย่างไม่มีวันเหือดแห้ง ท่านเทพสงสัยใช่ไหมว่าข้ามีแค่ดอกบัวกับเคล็ดวิชาเพียงแค่สองอย่างนั้น สหายน้อยเรามาคุยกันดีๆเถอะนะ ข้าไม่มีอะไรจะคุย และข้ายังมีอีกสิ่งที่อยากจะมอบให้กับท่าน ฮะ แรงกลืนกินจิตวิญญาณ เจ้าหนู ปล่อยข้า หากเจ้าปล่อยข้าไป ข้าจะมอบอักษรโลหิตที่สมบูรณ์แท้จริงกับเจ้า และข้าจะพาเจ้าไปยังวิมานปีศาจโลหิตเพื่อสืบทอดมรดกของเจ้าปีศาจโลหิต อักขระสมบูรณ์แท้จริงงั้นหรือ ท่านจะบอกว่าที่พวกเราอย่างรู้มาก่อนหน้านี้เป็นเพียงของปลอมงั้นหรือ ไม่ใช่ อักขระเหล่านั้นเป็นของจริงที่ไม่ได้สมบูรณ์อย่างแท้จริง แต่หากเจ้ายอมปล่อยข้าไป ไม่เกินพันปี เจ้าจะได้กลายเป็นเทพเจ้าปีศาจโลหิตคนต่อไป เปล่าประโยชน์ ข้าเดินบนเส้นทางแห่งกฎห้วงมิติ เส้นทางวิถีโลหิตข้าไม่สนใจมัน ท่านเทพอย่าขัดขืนดีกว่านะ เจ้าจะได้ตายอย่างสงบ เจ้าทำให้ข้าโกรธเจ้าหนู หากเจ้าต้องการให้ข้าตายลง เจ้านั่นได้เลือกสิ่งที่ผิดพลาดแล้ว เพราะจากนี้เจ้าคือศัตรูของข้า พยายามดิ้นรนอย่างสิ้นหวังด้วยจิตวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ ความอาจหาญนี้น่าทึ่งยิ่งนัก เทพอีกาทมิฬตายแล้วงั้นเหรอ ผิดแล้ว เจ้าบ้านั่นมันกำลังหนีไปยังร่างอื่น พวกเขากำลังบ่มเพาะแค่วิชาโลหิตกึ่งจริงกึ่งเท็จ ไม่นานพวกเขาอาจจะต้องถูกธาตุไฟเข้าแทรก เนื่องจากเทพอีกาทมิฬนั่นหลบหนีจากห้วงจิตใต้สำนึกของข้า และเข้าไปยังห้วงจิตใต้สำนึกของหนึ่งในคนที่อยู่ที่นี่ แต่แล้วข้าจะทราบได้อย่างไรว่าเขาเข้าไปยังร่างของใคร
น้องหยาง ช่วยข้าด้วย
ไม่มีเวลาแล้ว หากพี่ฉีจัดการกับสถานการณ์นี้ไม่ได้ มีความเป็นไปได้สูงที่จะถูกธาตุไฟเข้าแทรก จนเส้นชีพจรลมปราณถูกทำลายและกลายเป็นคนไร้ความสามารถ
ขอบคุณน้องหยาง
พี่ฉีฟังข้า มรดกอักขระโลหิตนี่เป็นเพียงเหยื่อล่อที่สร้างขึ้นเพื่อเฟ้นหาคนที่เหมาะสมมาติดกับ
ศาลาใจกลางทะเลสาบ น้องหยางเจ้าหมายความว่าอย่างไร เจ้าจะบอกว่ามีเศษเสี้ยวจิตวิญญาณของเทพอีกาทมิฬอยู่ในคนเหล่านี้คนใดคนหนึ่งงั้นรึ
และข้าคิดว่าเขาทำสำเร็จแล้ว วิญญาณของเทพอีกาทมิฬต้องการที่จะหาภาชนะเพื่อกลับมามีร่างกายอีกครั้ง และจั่วอี้แห่งแดนต้าเฉียนเสวี่ยเป็นภาชนะที่เหมาะสมที่สุดเพราะเขามีรากฐานปราณโลหิตที่แข็งแกร่ง ข้ามั่นใจว่าเทพอีกาทมิฬจะต้องเลือกเขาอย่างแน่นอน ไอ้อัคระโลหิตบ้านี่กล้าดียังไงมาหลอกข้า เผยเวิ่นเสวียนกำลังกำจัดสถานะที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรก เขาเป็นคนที่สุดยอดหรือว่าเขาจะเป็นคนที่เทพอีกาทมิฬยึดร่าง อัศจรรย์ยิ่งนัก เจ้าเองก็หลุดพ้นจากมันได้ ข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไปจริงๆ อยู่นี่นี่เอง ตายซะเถอะ เจ้าเด็กเหลือขอแอบจู่โจมข้างั้นหรือ เจ้าไม่อยากจะมีชีวิตแล้วใช่ไหม
น้องหยาง ระวัง
ท่านเทพ เจ้าโดนหลอกแล้ว การโจมตีเผยเวิ่นเสียนเป็นการหลอกล่อให้เจ้าออกมาต่างหาก น่าสนใจดี เจ้านั่นทำให้ข้าแปลกใจจริงๆ แต่ตอนนี้ข้าได้รับร่างมาแล้ว จากนี้เจ้าจะต้องได้รับความทุกข์ทรมาน เจ้าไม่ใช่จั่วอี้ เขาถูกยึดร่างงั้นหรือ
ใช่ ตอนนี้เขาคือผู้ได้รับอักขระโลหิตที่แท้จริง หากเขาสามารถหลอมรวมกับสิ่งนั้นสำเร็จ พวกเราจะไม่สามารถรอดจากเขาไปได้
มาร่วมมือกันฆ่าเขา พวกเจ้ามันโง่เง่า ตอนนี้ข้ามีร่างกายแล้ว ข้าไม่ได้อ่อนแอเหมือนตอนที่อยู่ในห้วงจิตใต้สำนึกของเจ้าหรอกนะ ไอ้หนุ่มไฟแดง ข้าจะให้เจ้าได้เห็นพลังที่แท้จริงของเคล็ดวิชาอักขระโลหิตเรืองแสง ตายซะเถอะ เจ้าหมาแก่อวดดี กล้าทำร้ายข้า คนที่ตายมันเจ้าต่างหาก
นี่น่ะเหรอศิษย์ของห้วงสรวงสวรรค์ ป้ายเหล่านี้ถูกห่อหุ้มไปด้วยพลังอำนาจที่หนาแน่นเก็บไว้เพื่อปกป้องในยามวิกฤต ช่างเป็นพลังที่น่าทึ่ง
บ้าเอ๊ย เขาฟื้นร่างคืนกลับมาได้ เป็นเคล็ดวิชาอักขระโลหิตสมญานามจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ทั้งที่ขาดออกเป็นสองท่อนยังฟื้นกลับมาได้ เขาไม่ใช่มนุษย์แล้ว
ข้าเองก็คิดว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว
คิดไว้อยู่แล้วว่าอักขระโลหิตนี่จะต้องไม่ธรรมดา ต้องระวังไว้ อย่าได้ขัดขืนไปเลย เจ้าต่อต้านข้าผู้นี้ไม่ได้หรอก ด้วยความสามารถของเจ้ามันเปล่าประโยชน์
แล้วเจ้าคิดว่าที่ข้าปล่อยให้เจ้ารอดมาได้เพราะต้องการที่จะไว้ชีวิตเจ้างั้นหรือ
จะตายอยู่แล้วยังจะอวดดี เจ้าจะเป็นคนแรกที่ข้าลากไปลงนรก ศาลาใจกลางทะเลสาบ เจ้าจะเป็นศพแรกของข้า หยุดนิ่ง บุบสลาย เปลวไฟสีทองงั้นหรือ เจ้าควบแน่นต้นกำเนิดธาตุไฟที่สามารถทำลายทุกสิ่งได้งั้นหรือ ตายซะเถอะ น่ารังเกียจ ต้นกำเนิดธาตุดินระดับสูง ไม่ใช่แค่ต้นกำเนิดธาตุไฟ เจ้าหนูเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจอีกแล้ว ความสามารถของข้ามีให้เจ้าประหลาดใจอีกเยอะ เจ้าเด็กเรือขอ ยอมแพ้ข้าแต่โดยดีเสียเถอะ นี่คือของกำนัลหลังจากการกลับมาของท่านเทพ ข้าได้ยินมาว่าหยางไค่เอาชนะวี่หลอชาด้วยการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวในลานประลองอสุรา ข้าคิดว่าหยางไค่ยังเก็บพลังของตัวเองเอาไว้ ข้าทราบว่าเขาแข็งแกร่ง แต่ไม่คิดว่าเขาจะพิเศษมากถึงเพียงนี้
น้องหยาง พลังของเทพอีกาทมิฬลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ตอนนี้ถ้าเราร่วมมือกันเราจะเอาชนะเขาได้ เจ้าหนูวันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไป จำไว้ข้าจะกลับมาสู้กับเจ้าอีกครั้งแน่ แล้วเขากำลังจะหนี หยุดเขาไว้
มีผู้ฝึกยุทธอยู่นับพันข้างนอกนั่น หากว่าเทพอีกาทมิฬกลืนกินโลหิตของพวกเขาล่ะก็ เราสามคนไม่สามารถทำอะไรเขาได้อย่างแน่นอน ตาเฒ่า อย่าหนีนะ
ข้างนอกศาลา ทุกคน ใครช่วยข้า ข้าจะตอบแทนอย่างเหมาะสมด้วยนามของแดนต้าเฉียนเชีย
หนีไปซะ เขาไม่ใช่จั่วอี้ แต่เขาคือเศษเสี้ยวของเทพที่ยึดร่างจั่วอี้ อย่าเข้าไปใกล้หมอกโลหิตนั่นเด็ดขาด พวกเราหนีเร็วเข้า
เจ้ามันตัวน่ารำคาญ ข้าจะทุบแกเป็นชิ้นๆให้ได้สักวัน
เขากำลังกลืนกินโลหิตที่อยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ หากเขาฟื้นฟูพลังเสร็จพวกเราไม่รอดแน่
ฝากไว้ก่อนเถอะ เมื่อภูเขาและลำธารบรรจบกัน ข้าจะมาล้างแค้นเจ้า
เจ้าเผยเว่นเสียหนีไปในช่วงเวลาวิกฤตซะได้ ไปกันเถอะ
พวกเจ้าตามข้ามาทำไม
พี่เผย เรามีชะตาร่วมกัน เทพอีกาทมิฬเข้ามาใกล้แล้ว ฝากพี่เผยยื้อเวลาให้ข้าไว้หน่อย
เจ้าหยางไค่ เจ้ามันหน้าไม่อาย ไอ้คนน่ารังเกียจ แม่งเอ้ย
ครึ่งวันต่อมา
หยางไค่ เจ้าสารเลว สักวันข้าจะทุบร่างของเจ้าให้เป็นหมื่นๆชิ้น